เพจดังลั่นฟังไลฟ์แน็กชาลีพูดถึงกามินแล้วประเด็นนี้น่าสนใจที่สุด Facebook Dramatic แสดงความคิดเห็นถึงไลฟ์สดของแน็กชาลีที่พูดถึงดราม่ากับอดีตแฟนสาวจีกามิน ซึ่งกำลังเป็นที่ถกเถียงและจับตามองอยู่ในตอนนี้ โดยมองว่าหลังฟังจบเจอประเด็นที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือภาษี ระบุว่า ฟังไลฟ์สดแน็กชาลีพูดเรื่องประเด็นกับกามินแล้วเนี่ย อันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือ ภาษี แน็กอธิบายว่าจุดหนึ่งที่ทำให้ขัดแย้งกันคือกามินไม่เข้าใจระบบภาษีของไทยแน็กบอกว่ากามินสงสัยว่าทำไมมาทำงานที่ไทยแล้วต้องเสียภาษีเยอะมากเกือบ2เท่าของเกาหลี แน็กก็อธิบายเรื่องระบบภาษีของไทยให้เขาฟังแต่แน็กบอกว่ากามินไม่เข้าใจเรื่องอัตราภาษีก้าวหน้าของไทยจะใช้อัตราภาษีก้าวหน้ายิ่งรายได้สูงก็จะมีฐานภาษีสูงปกติของคนทั่วไปถ้ารายได้ไม่ถึง150,000ก็ไม่ต้องเสียภาษีถ้าเกิน150,000ก็ 5%แล้วก็ step up ไปเรื่อยๆแล้วพอรายได้สูงมากเกิน5ล้านก็จะเจออัตราภาษี 35% ซึ่งในส่วนรายได้ของแน็กชาลีกับกามินจากการออกอีเวนต์ร่วมกันนี่ไม่ใช่หลัก5ล้านหลัก50ล้านถึง100ล้าน อ้างอิง
https://manageronline.com/entertainment/detail/967000002746
ดังนั้นการจัดการภาษีของคนที่รายได้ระดับนี้ปกติจะไม่เอาเข้าภาษีเงินได้บุคคลแต่จะจดแจ้งนิติบุคคลเอารายได้เข้าบริษัทการเสียภาษีในรูปนิติบุคคลจะคุ้มกว่าการเสียภาษีแบบเอาเข้าเงินได้ส่วนบุคคลเยอะมากๆซึ่งเข้าใจว่าของแน็กก็น่าจะทำแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติแต่พอแน็กอธิบายให้กามินฟังแล้วไม่เข้าใจเลยต้องเอาล่ามมาช่วยแปลอีกทีแต่ก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองคนมีประเด็นขัดแย้งกันดังนั้นสรุปได้ว่าภาษีเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องทำความเข้าใจและศึกษารายละเอียดให้ดีจริงๆครับไม่งั้นจะมีปัญหาตามมายุบยับได้เลย เรื่องหัวใจเป็นเรื่องของคนสองคน แต่เรื่องภาษีเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศครับ